บทที่หนึ่งร้อยสิบห้า ทวีประดับสูง เทียนเฟิง หลังจากใช้เวลาร่วมสามเดือนในการเดินทางในครั้งนี้ ผ่านอปอสันคอมากมายทั้งพวกปล้น แย่งชิงและต่อสู้กับสัตว์อสูรต่างๆทำการพัฒนาของทุกคนไปในทางที่ดีขึ้นตามลำดับ คือ หลงเย่เทียนอยู่ชั้นจักรพรรดิเซียนชั้นกลาง หกถึงเจ็ด ขั้นสูงสุด เชียวชูรันอยู่ชั้นเซียนชั้นกลาง ห้า ลบหก ชางหลินอยู่ชั้นเซียนชั้นกลาง สี่ถึงห้า มู่ไปอยู่ชั้นเชียนอชั้นกลาง สี่ถึงห้า เมยอหลินอยู่ชั้นเซียนชั้นต้น สองถึงสาม ม่อหลงอยู่ชั้นเซียนชั้นต้น หนึ่งถึงสอง หนึ่งถึงสาม ระดับต้น สี่ถึงหก ระดับกลาง เจ็ดถึงเก้า ระดับสูง และเหล่าอสูรก็พัฒนากันมากทุกตนอยู่ครึ่งก้าวเทพอสูรทุกตนยกเว้นพ่อพ่อแม่แม่ท่านปู่ของเย่เทียนที่อยู่สูงกล่าวนั้น เพราะมีต้นปราณและผลปราณและบ่อวารีสวรรค์ที่เย่เทียนเอาเข้ามาในปราสาท ทำให้ทุกตอนนั้นมีการพัฒนาเสมอ ทุกคนเดินทางมาตลอดทั้งเที่ยวทั้งต่อสู้มีทุกรูปแบบจนมาถึงป่าแห่งหนึ่งที่เป็นป่าใหญ่ เสียงกู่ร้องของสรรพสัตว์มากมายในนั้น ดูน่ากลัวและวังเวงต้นไม้แต่ละต้นประมาณสามคนโอบสูงสิบกะเหยาวอเมตรใบหนาแสงอาทิตย์แทบไม่ผ่านลงมา ท่านลุงนี่คือป่าอะไรหรือขอรับ เย่เทียนกล่าวถาม นายน้อยที่นี่คือป่าสรรพสัตว์อสูรอยู่เขตทางใต้ของทวีประดับสูงเพราะเรามุ่งหน้าขึ้นเหนือมาตลอด ย่อมเข้าสู่ทางใต้ของทวีปขอรับ ม่อหลงกล่าว ขอรับท่านลุง เย่เทียนกล่าวและมองเข้าไปในป่าแอเหงอนั้น นายน้อยตอนนี้เราเข้าสู่ทวีประดับสูงแล้วขอรับ ม่อหลงกล่าวและชี้มือไปในป่าแล้วพูดว่า นายน้อยถ้าเรามุ่งหน้าตรงไปข้ามฝ่าป่านี้ไปใช้เวลา สิบห้า วันก็พ้นป่าแต่ถ้าอ้อมไป ใช้เวลาไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือนขอรับ ม่อหลงกล่าว อืมมอแล้วเราต้องอ้อมหรือต้องเข้าไปดีละท่านลุง เย่เทียนกล่าวถาม ข้าพอรู้เส้นทางในนั้นขอรับเราอาจผ่านไปได้เร็วกว่าถ้าไม่มีเหตุเกินความคาดหมาย ม่อหลงกล่าว เอาละทุกคนเตรียมตัวนะระวังด้วยเราจะเข้าป่านี้กัน เย่เทียนกล่าวและมองมาทางเมยออิง ที่ตอนนี้แววตาสดใสมากที่จะได้ผจญภัยในป่า เจ้าค่ะพี่ใหญ่ ข้าตื่นเต้นจัง เมยออิงกล่าวอย่างตื่นเต้น เข้าไปแล้วก็ช่วยพี่หาสมุนไพรด้วยโลก ท่านปู่ชิงฟงสอนเรื่องสมุนไพรมาแล้วมิใช่หรือ เย่เทียนกล่าว ใช่เจ้าค่ะข้าเรียนรู้มาแล้วอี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 เมยออิงตอบและหัวเราะเบาๆ ไปเออพยายามหาสมุนไพรที่เจ้าไม่สามารถปรุงยาได้มาให้ได้และพยายามให้มาก ตอนนี้เจ้าอยู่ระดับใดแล้ว เย่เทียนถามมู่ไป เรียนพี่ใหญ่ตอนนี้ระดับข้าท่านปู่ชิงฟงบอกว่าอีกก้าวเดียวก็อยู่ระดับแดงแล้วขอรับ มู่ไปกล่าว การสนทนาของทั้งสองนั้นม่อหลงยืนฟังมาตลอดแต่ไม่คิดว่าจะทำให้ตกใจได้ขนาดนี้ แม้จะชินแล้วกับคนกลุ่มนี้ไม่ว่าจะการฝึกทักษะต่อสู้ต่างๆล้วนทำให้เขาอ้าปากตาค้าง มาแล้วจนชินแต่หนนี้หนักหน่อยเพราะนักหลอมอายุไม่ถึงยี่สิบปีด้วยซ้ำ ทำให้ม่อหลงมองด้วยความอึ้งเหลือเชื่อ คงเป็นคนเดียวที่เกิดขึ้นในรอบหลายพันปี ม่อหลงมองแล้วส่ายหน้านี่มันปีศาจชัดๆกับคนกลุ่มนี้ที่แน่ๆเป็นมิตรไม่ได้ก็ไม่ควรเป็นสสรัตรู เอาละไปกันเถิดแต่เดียวก่อน ว่าแล้วเย่เทียนก็วาดมืออีกทีเอา หลงอู่กับหลงหลินออกมาทันที ท่านลุงทั้งสองท่านช่วยข้าหาสมุนไพรพวกนี้ให้ข้าด้วย มันสามารถเพิ่มระดับพลังของพวกเราได้ และช่วยเก็บพลังด้วยนะขอรับ ว่าแล้วเย่เทียนก็ชี้นิ้วไปที่หน้าผากของทั้งสอง ทันที ขอรับนายน้อย ทั้งสองกล่าว ข้าเชื่อในป่านี้อาจจะมีก็ได้ เย่เทียนกล่าว เอาละไปกันเถอะ เย่เทียนกล่าวจากนั้นทั้งหมดก็เดินเข้าป่าไป โดยการนำของม่อหลง ทั้งหมดเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆแต่เพราะกลิ่นอายของทั้งสามคือหลงอู่ราชสีห์ขนเพลิง หลงหลินมังกรเพลิงเสี่ยวไปพอยักษ์เพลิงโลกันทำให้สัตว์อสูรที่อยู่ระดับต่ำต่างหลีก หลบหนีกันแต่ก็มีบางตัวที่อยากลองดีไม่ใช่เรื่องยากอะไรที่จะจัดการแต่ก็มีบางส่วนที่ล่ามาเพื่อทำอาหารเท่านั้นการเดินทางผ่านมาได้เจ็ดวันพวกเขาได้สมุนไพรไม่น้อยและมีทั้งซากสัตว์อสูรตัวที่มาลองดีพร้อมแกนอสูรอีกไม่มากแต่ถ้านำมาขายก็ได้ราคาไม่น้อย พออามาวันที่แปดเดินทางมาถึงในป่าลึกตรงกลางป่าก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นทั้งที่ห่างหายไป นานเจ้าหนูไปทางทิศนั้นตรงป่าหมอกสีม่วงนั้น ขอรับท่านปู่เย่เทียนกล่าวและพูดว่าท่านลุงเราต้องไปทางนั้นก่อนค่อยออกจากป่าเย่เทียนกล่าว ขอรับนายน้อยม่อหลงกล่าวแต่แปลกใจที่เย่เทียนไปลียนเส้นทางกระทันหัน ทั้งหมดมุ่งหน้าสู่อ่าวหมอกม่วงทันทีในป่าหมอกม่วงนั้นมีกลิ่นอายอสูรระดับสูงหลายตนแต่หลงอู่เปล่งพลังราชสีห์ขนเพลิงออกมาเบาๆทำให้การเดินทางไปได้ด้วยดี ภายในป่าหมอกม่วงเต็มไปด้วยต้นไม้สีม่วงอ่อนๆภายในนั้นมีเกาะแก้วสีขาวอยู่ภายในเป็นวิหารหลังหนึ่งตั้งอยู่จะเข้าไปจะต้องทำลายเกาะแก้วนั้นก่อนถึงจะเข้าไปได้ เย่เทียนใช้เนตรมังกรมองหาจุดอ่อนของเกาะแก้วนานหนึ่งเคอก็พบและเดินไปที่ตรงนั้น แล้วทำการแก้ให้ทันทีเกาะแก้วสลายหายไปจนทุกคนเดินเข้าไปที่ในวิหารนั้นแล้วเกาะแก้วก็กลับมาทำงานอีกครั้งดังเดิมเย่เทียนและทุกคนเดินเข้าไปในวิหารทันทีพอเปิดเข้าไปก็พบกับห้องที่ว่างเปล่าแต่มีห้องหกห้องอยู่ซึ่งเหมือนกับห้องในปราสาทของเขา เจ้าหนูเจ้าไปที่ห้องนั้นแล้วเจ้าจะได้ของที่ต้องการและให้พวกเขาบ่มเพาะซะ ห้องนี้มีพลังปราณไม่มีวันหมดชายชราชิงฟงกล่าว ท่านลุงทุกท่านอิงเอ๋อไปเอ๋อพวกเจ้าบ่มเพาะซะที่นี่พลังปราณเข้มข้นมาก และนี่เม็ดยาทะลวงระดับได้และข้าจะไปสำรวจห้องนั้นก่อนเย่เทียนยื่นเม็ดยาให้คนละเม็ดก่อนที่ทุกคนจะหาที่ตนเองแล้วนะงอลงบ่มเพาะ เย่เทียนเห็นทุกคนนะงอบ่มเพาะแล้วก็ออกเดินไปที่ห้องนั้นทันทีภายในห้องมีกอลื่นไอที่ทรงพลังเป็นอย่างมากตรงกลางห้องมีหินก้อนหนึ่งวางอยู่และคัมภีร์ทักษะวางอยู่ เย่เทียนเดินเข้าไปดูก่อนที่เย่เทียนจะหยิบทักษะก็ปรากฏร่างชายชราคนหนึ่งขึ้น ห้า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 ผู้สืบทอดแห่งข้าเอ่ยบทที่หนึ่งร้อยสิบหกอสูรกลืนสวรรค์เสียงหัวเราะดังขึ้นเย่เทียนตกใจถอยหลังกลับสามก้าวก่อนจะทำความเคารพชายชรา ข้าหลงเย่เทียนขอคารวะผู้อาวุโสขอรับดีๆมากมีมารยาทที่ดีห้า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 ชายชราหัวเราะอย่างพอใจ ไม่ทราบว่าท่านมีชื่อเสียงเช่นไรเย่เทียนกล่าวเฉาเทียนสงคือชื่อของข้าเมื่อนานมาแล้วชายชรากล่าว ขอรับท่านอาวุโสเย่เทียนกล่าวเอาละละมาเข้าเรื่องดีกล่าวข้าภูมิใจที่ผู้สืบทอดของข้ามีทั้งชีพจรกิเลนบรรพกาล และเส้นลมปราณอสูรบรรพกาลถ้าเจ้าได้เคล็ดวิชานี้จะทำให้เจ้าแข็งแกร่งเหนือผู้ใด ชายชราเฉาเทียนสงกล่าวขอรับท่านอาวุโสเย่เทียนกล่าวเจ้าแค่หยดเลือดลงไปเจ้าก็จะได้เป็นเจ้าของทักษะนี้แต่เพียงผู้เดียวชายชราเฉาเทียนสงกล่าวแล้วลูบเครายาวเบาๆไปมา เย่เทียนทำการหยดเลือดลงไปทันทีแล้วเกิดแสงสีทองพุ่งเข้าระหว่างคิ้วทันที วูบอบอเย่เทียนรีบน้างอลงทำความเข้าใจทักษะทันทีทักษะอสูรกลืนสวรรค์เป็นทักษะที่ดูดกลืนได้ทุกสิ่งอย่างเพื่อเป็นพลังของตัวเองแม้แต่ความมืดและความสว่าง เย่เทียนทำความเข้าใจอยู่สองชั่วยามจึงแล้วเสร็จจึงลืมตาขึ้นเจอกับชายชรา เฉาเทียนสงที่ลอยอยู่ตรงหน้าด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ห้าห้าเจ้าทำความเข้าใจได้แล้วหรือชายชราเฉาเทียนสงกล่าว ขอรับเย่เทียนกล่าวรับเบาๆที่ทำความเข้าใจทักษะนี้ได้เราเพราะเขาใช้เนตรมังกร สองและทำความเข้าใจไปด้วยจึงรวดเร็วขึ้น ดีดีดีมากนับว่าเจ้ามีพรสวรรค์เอาละวิหารแห่งนี้ข้ามอบให้เจ้ามันเป็นของเจ้า สมบัติทั้งหมดในนี้ด้วยเจ้าสามารถเข้าออกในนี้เพียงแค่คิดเท่านั้น ว่าแล้วชายชรา ก็ชี้นิ้วไปที่ระหว่างคิ้วเย่เทียนทันที วูบอบอ แสงวิ่งเข้าไปที่หน้าผากเย่เทียน ปรากฏเป็นรูปวิหารสีทองขึ้นบนหน้าผาก ก่อนจะหายไปเย่เทียนลืมตาขึ้นก่อนป้องหมัดขอบคุณชายชรา ขอบคุณท่านอาวุโสขอรับ เย่เทียนกล่าวพร้อมก้มหัวให้ เอาละหมดเวลาข้าแล้วจำไว้วิหารนี้มีแค่เจ้าเขามาได้คนเดียวเท่านั้น ชายชรากล่าว ก่อนร่างจะค่อยๆหายไป ขอรับท่านอาวุโส เย่เทียนป้องหมัดค่อมหัวลงเพื่อน้อมส่งชายชรา เย่เทียนเมื่อได้รับทุกอย่างแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องสำรวจทุกห้องเขาออกมาก็เห็นทุกคนยืนรออยู่แล้ว พี่ใหญ่ เมยออิงกล่าวก่อนเดินมาเกาะแขนเขา เป็นไงบ้างได้อะไรบ้าง เย่เทียนถามเบาๆ ได้เจ้าค่าอีกครึ่งก้าวก็จะถึงระดับกลางแล้ว เมยออิงตอบยิ้มยิ้มและทุกๆคนก็พยักหน้านั้นหมายความว่าเป็นไปด้วยดี เอาละเราออกไปกันเถอะ เย่เทียนกล่าว เราไม่สำรวจดูก่อนรานายน้อย ม่อหลงกล่าวพลางชี้ไปที่ห้องต่างๆ เย่เทียนยิ้มแล้วส่ายหน้าก่อนกล่าวเบาๆว่า วิหารนี้เป็นของเราแล้วไปกันเถอะ เย่เทียนนำทุกคนออกมาเย่เทียนก็หันหน้ากลับไปวาดมือออกแล้วกล่าวว่า เก็บ วิหารทั้งหลังเปล่งแสงเจิดจ้าจนทุกคนหลับตา ก่อนที่แสงจะพุ่งเข้าหน้าผากทันที ก่อนนาทีทุกคนจะลืมตามองเห็น พอทุกคนลืมตาขึ้นซึ่งใช้เวลาแค่หนึ่งลมหายใจเท่านั้นที่ทุกอย่างเกิดขึ้น ทุกคนพอมองเห็นก็มองหาวิหารหลังนั้นทันที แต่ไม่เจอแม้แต่ม่านพลังก็หายไปเช่นกัน พี่ใหญ่วิหารหายไปหายนอแล้ว เมยออิงส่ายหน้ามองหาแต่ไม่เจอ ช่างเถอะมันเป็นของเราแล้วไปกันเถอะ เย่เทียนกล่าว และออกเดินทางทันทีส่วนทุกคนยังมองหาวิหารแต่ก็จำเดินตามเย่เทียนออกมา ท่านลุงอีกนานไหมกล่าวว่าจะพ้นป่านี้ เย่เทียนกล่าวถามขณะเดินทาง ถ้าตามที่ข้าคาดไว้อีกสี่หรือห้าวันขอรับ ม่อหลงกล่าวและทะยานไปข้างหน้า พวกเขาทะยานมาได้สามวันก็ออกจากกลางป่ามาถึงเขตกลางป่า แม้จะมีสัตว์อสูรอยู่แต่ก็มีแข็งแกร่งดังเขตใน ด้วยเหตุนี้พวกอสูรเจอกลิ่นอายของหลงหูจึงไม่มีตนใดกล้าเข้ามาใกล้ การเดินทางจึงราบรื่นด้วยดี บทที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ดักปล้น เดินทางมาได้อีกครึ่งวันไกลไล่ถึงเขตนอกป่าสรรพสัตว์เย่เทียนและทุกคนต่างหยุดพัก เพื่อหารือวางแผนต่างๆต่อไปในระหว่างนั้นที่ทั้งหมดกำลังพักผ่อนอยู่ก็ได้มีการต่อสู้กันไม่ห่างจากกลุ่มของเย่เทียนเท่าไหไร่ เสียงต่อสู้นี่ เราจะไปดูไหมนายน้อย ม่อหลงกล่าวถามพร้อมมองไปทางที่มีเสียงการต่อสู้ พี่ใหญ่ข้าไม่ได้ออกกำลังนานแล้วนะ ไปดูหน่อยก็ดีเจ้าค่ะ เมยออิงพูดด้วยความซนของนาง อืม เอาละไปก็ไปแต่ต้องดูก่อนนะว่าจะช่วยไม่ช่วย เพราะช่วยแล้วเราลำบาก เราก็จะไม่ช่วย เย่เทียนกล่าว เจ้าค่ะพี่ใหญ่ข้าเข้าใจอีก เมยออิงตอบยิ้มยิ้ม แต่ทุกคนเปลียนโฉมหน้าด้วยลดพลังให้เท่ากับพวกเขาเมื่อไปถึง เย่เทียนกล่าว ทุกคนพยักหน้าแล้วก็พากันทะยานไป ตุ้มมอมิลลิเมตร ฟิววอวอ แกรงงองอ มายมกมายมกมายมก เสียงต่อสู้กันดังสนั่นไปทั่วสัตว์เล็กสัตว์น้อยต่างพากันหนีออกห่างจากสถานที่ต่อสู้กัน โดยมีชายเกือบห้าสิบคนกำลังเข้าสู้กับกองกำลังคุ้มกันสินค้ากันอย่างดุดัน ฝ่ายคุ้มกันมีคนตายไปหลายคนแล้ว เช่นเดียวกับฝ่ายโจมตีแต่ฝ่ายคุ้มกันดูจะเสียหาย มากกล่าวฝ่ายโจมตีเริ่มใช้คนโอบล้อมขบวนสินค้าไว้ ฝ่ายคุ้มกันคนน้อยกล่าวและเริ่มหอบหายใจ พวกเจ้ายอมฆ่าซะจะได้ไม่มีการตายมากกล่าวนี้ชายคนหนึ่งตะโกนออกมาจากป่า แต่ยังไม่ปรากฏตัวเจ้าพวกสุนัขรอบกัดพวกเจ้าต้องการสิ่งใดชายหนุ่มคนหนึ่งเอ่ยขึ้นถามพลางหอบหายใจเหนื่อยล้า สินค้าที่พวกเจ้าเอามานั้นไงข้ารู้นะว่ามันคืออะไร ชายที่อยู่ในป่ากล่าวออกมารู้เฮ้อแน่จริงปรากฏตัวออกมาสิมัวมุดหัวอยู่ทำไมชายหนุ่มกล่าวท้าทาย แม้ตอนนี้ตัวเองแทบไม่หายวอก็อยากรู้ว่าเป็นใคร เจ้าหนุ่มข้ามีสองทางเลือกให้เจ้ารู้แล้วตายกับไม่รู้แล้วรอดเจ้าเลอกเอาเพราะนี่คือ กองโจรภูเขาแดงที่เลืองชื่อเจ้าเลอกเอาชายคนนั้นกล่าวออกมาจากป่ามันก็โกรธ ที่ถูกท้าทายเช่นกันเธอรู้ก็ตายไม่รู้ก็ตายจากกลุ่มโจรสวัสดอยู่ดีมีแต่คนขี้ขลาดเท่านั้นที่ใช้วิธีนี้ชายหนุ่มกล่าวแล้วกระซิบเบาๆว่า ศิษย์น้องดูหน้ามันแวะและจำมันแวะแล้วเอาตัวรอดให้ได้ข้าจะซื้อเวลาให้เอง ศิษย์พี่ไม่นะเราจะรอดด้วยกันใช่ใช่ศิษย์พี่ตายเราจะตายด้วยกันพวกเจ้าฟังข้านี่คือคำสั่งจากสศิษย์พี่พวกเจ้าต้องรอดเข้าใจไหม เอออัญญประกาศเดียวทุกคำพูดของชายคนนั้นเย่เทียนและทุกคนได้ยินทั้งหมดทำให้เย่เทียนนับถือน้ำใจ ของชายคนนั้นมากแม้สถานการณ์ย่ำแย่แต่ก็มีสติมีความมุ่งมั่นเย่เทียนพยักหน้าช้าๆ เรารอตัวใหญ่ออกมาก่อนดีไหมพี่ใหญ่เพราะไม่รู้ระดับพลังมันมู่ไปที่มองอยู่กล่าว เก่งมากไปเออที่ดูสถานการณ์ออกเอาตามเจ้าว่าแล้วกันเย่เทียนกล่าวยิ้มยิ้มเขาไม่รีบร้อนอะไรไม่ใช่เรื่องของเขาอยู่ดี เออพี่ใหญ่ไม่ชมข้าเลยเสียงน้อยใจดังเข้ามาทำให้เย่เทียนหันไปมองยิ้มยิ้มพลางกล่าว ใครว่าอิงเอ๋อของพี่ไม่ไก่งอเล่าว่าพลางลูบหัวนางเบาๆอีอีข้ารักพี่ใหญ่ที่สุดเลยว่าแล้วก็ซบหน้าลงที่ไหโลกวังของเย่เทียน เอาตามนั้นนะนายน้อยม่อหลงกล่าวขึ้นอื้อเดียวข้าบอกเองเมื่อถึงเวลาเย่เทียนกล่าวพลางลูบหัวเมยออิงที่ไหโล่เบาๆ ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าช่างเลือกได้ดีจริงๆได้ได้ข้าจะออกไปว่าแล้วมันก็เดินออกมาเป็นชาย คนหนึ่งอยู่วัยกลางคนผมสีน้ำตาลแดงไปหน้าดูเหี้ยมโหดพลังอยู่เซียนชั้นกลาง เดินออกมาด้วยท่าทางเย่อหยิ่งเจ้าเจ้าคือผู้อาวุโสสามฟงหอวินอี้จากสำนักอัคคีโชติช่วง บทที่หนึ่งร้อยสิบแปดช่วยเหลือชายที่เดินออกมาเขาเป็นคนของสำนักอัคคีโชติช่วงเป็นอาวุโสสามของสำนัก สำนักอัคคีโชติช่วงเป็นสำนักใหญ่อีกสำนักหนึ่งในทวีประดับสูงมีอำนาจเทียบเท่าอีก สามสำนักชายคนนั้นที่ชื่อฟงหอวินอี้ยืนยิ้มอย่างสบายใจฮ่าฮ่าฮ่าเมื่อเจ้ารู้แล้วสิ่งที่ควรทำต่อไปคือเจ้าต้องตายเท่านั้นอาวุสามอฟงหอวินอี้ กล่าวยิ้มยิ้มเพราะคิดว่าไม่มีใครรอดไปได้แน่ ถ้าเจ้ามีความสามารถพอนะถึงจะเอาชีวิตข้าได้ชายหนุ่มกล่าวขึ้นอย่างกล้าหาญ ฮ่าฮ่าฮ่าแค่ราชันชั้นกลางยังกล้าเห่าหอนต่อหน้าข้าอาวุโสฟงหอวินอี้กล่าวอย่างเดือดดาล แม้เจ้ากับขยะที่ยืนอยู่นั้นก็มีอาจล้มข้าได้ชายหนุ่มกล่าวเยาะเย้ย บังอาจข้าเชียงอี้รองหัวหน้ากลุ่มโจรภูเขาแดงเจ้ากล้ากล่าววาจาเช่นนี้ ชายหนุ่มเชียงอี้กล่าวอย่างเดือดดาลมันคิดจะไม่ยุ่งเรื่องนี้แต่แรกเพราะแค่ช่วยปล้น แค่นั้นแต่คำกล่าวรุนแรงทำให้มันเดือดจัดฮ่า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 แค่กลุ่มโจรของเด็กน้อยเล่นกันหากข้ารอดไปได้ภารกิจแรกที่จะทำคือกำจัดพวกเจ้าทิ้งชายหนุ่มกล่าว สามหาวมันทนไม่หายวอพุ่งเข้าใส่ชายหนุ่มอย่างรวดเร็วพร้อมปล่อยหมัดที่มีพลัง เข้าใส่อย่างแรงหมัดตะวันแดงสังหารอาเสียงหมัดแหวกอากาศได้ยินชัดเจนแรงกดแรงอัดทำให้หายใจลำบากด้วยพลังครึ่งก้าวเชียนอของมากพอที่จะทำให้ชายหนุ่มกระดูกละเอียดได้ทันที ตู้มอมอมิลลิเมตร ฝุ่นคลุ้งกระจายมืดมัวมองไม่เห็นในนั้นได้เพราะเสียงระเบิดรุนแรงแรงลมโบกสะบัดพัดต้นไม้ใบหญ้าบิวไปตามแรง เมื่อฝุ่นควันเริ่มจางหายภาพที่เห็น คือ อ่า เจ้าเป็นใครกล้ามาหยุดข้ารองหัวหน้ากลุ่มโจรเชียงอี้กล่าว แต่มือมันยัง โดนจับอยู่ด้วยหมัดที่ชกไป เจ้าไม่ต้องรู้เพียงแต่ข้าไม่ชอบคนมากรุมคนน้อย ก็เท่านั้น ชายคนนั้นกล่าวแล้วมองมาทางชายหนุ่มแล้วกล่าวว่า เจ้าเป็นเช่นไรบ้าง ข้าข้าสบายดี ชายหนุ่มกล่าว อืม เจ้าเจ้ากล้ามากข้าจะสั่งสอนเจ้าเอง รองหัวหน้าโจรเชียงอี้กล่าวแล้วง้างหมัดจะชก เข้าใส่แต่ ตู้มอมอมอ มันพุ่งกลับไปที่ที่มันมาแต่ไม่ได้เดินมันปลิวไปด้วยสภาพลิ้นห้อย ตาลอยก่อนจะมีเสียงดังขึ้นตอนนี้มันนอนอยู่ลุกไม่ขึ้นเพราะหน้าอกยุบลงไปขนาดเท่าชาม เอ๊ะ เจ้าเจ้าเป็นใคร อาวุโสฟงหอวินอี้หน้าชีดอเผือดถาม ข้าเป็นใครไม่สำคัญอย่ารู้เลยเดียวก็ตายแล้ว ชายหนุ่มปริศนากล่าว ฮ่อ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 แค่เจ้าแค่คนเดียวนี่นะ อาวุโสฟงหอวินอี้กล่าวและหัวเราะยังไงมันต้องสังหารให้หมดอยู่แล้ววันนี้ แล้วดอจ้าจะทำได้หรือถ้าข้าแค่คนเดียว ชายปริศนากล่าวยิ้มยิ้ม ได้ขอเอาจะทำให้ดูเดียวนี้ ว่าแล้วมันก็พุ่งเข้าใส่ทันทีมันลอยตัวลงมากลางอากาศ พร้อมปล่อยหมัดเข้าใส่ หมัดอัคคีทำลายอาอาวุโสฟงอี้พุ่งหมัดสายหมายทำให้ชายปริศนาแหลกละเอียดในหมัดเดียว พลังบับอัดชั้น บรรยากาศเป็นหมัดสีแดงเพลิงมีความร้อนสูงเข้าใส่แต่ หมัดเพลิงอัคคีอาตู้มอมอ เสียงประทะดังสนั่นอีกครั้งคลื่นลมฝุ่นควันแรงปะทะปลิวไปทั่วตอนนี้หนุ่มสาวที่อยู่ข้างหลัง อ้าปากค้างลืมความเจ็บตกตะลึงกันเป็นแถว แต่คราวนี้ไม่ใช่ชายปริศนาเป็นคนลงมือแต่เป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งเป็นคนทำ เขาถอยหลังครึ่งก้าวแต่อาวุโสศาสตร์ฟงหอวินอี้ที่ลอยมาหลักไม่ดีดีกลับไปถอยหลังสามก้าว เจ้าเป็นใคร อาวุโสฟงหอวินอี้ชี้นิ้วกล่าวถาม ไม่สำคัญหรอกเป็นเจ้าที่บังอาจจะทำร้ายพี่ชายข้า เด็กหนุ่มกล่าว ดีๆวันนี้พวกเจ้าต้องตายทั้งหมด ว่าแล้วมันก็ปลดปล่อยพลังระดับเซียนชั้นกลางออกมา อย่างแรงพลังปราณหมุนวนรอบตัวมันดังพายุ ก่อนที่มันจะเร่งพลังชั้นเน่สูงสุดจนเหลือแค่แรงกดดันที่รุนแรงเข้าใส่ กลุ่มชายปริศนา หมัดอัคคีเผาผลาญอ่ะ ว่าแล้วมันพุ่งเข้าใส่เต็มกำลัง ลอยตัวเข้าใส่หมายให้แหลกเป็นจุน บรรยากาศบีบอัดที่หมัดจนเป็นสีแดงเพลิงดูน่ากลัว คือหมัดพอยักษ์ขาวเพลิงอัคคี เสียงกล่าวเบาๆหลังไร่รำเพลงหมัดที่สวยงามเสร็จ แล้วก็ร้องออกมาว่าเต็มกำลัง เสียงหมัดแหวกอากาศเข้าใส่แรงอัดอากาศเหมือนอุกาบาตที่ตกลงมาจากท้องฟ้า ไฟลุกท่วมพุ่งเข้าใส่กัน ตู้มอมอมอมิลลิเมตร บทที่หนึ่งร้อยสิบเก้า ช่วยเหลือ สอง เสียงปะทะกันดังสอนั้นหวั่นไหววอฝุ่นควันคลักคลุ้งปลิวว่อนไปหมดเกิดหลุมลึกหนึ่งเมตร ตรงกลางแรงปะทะฝ่ายชายปริศนายืนอยู่กับที่ในท่าออกหมัดไป แต่ฝั่งตรงข้ามกระเด็นไปในสภาพร่อแร่ชุดขาดวิ่นเนื้อตัวเต็มไปด้วยบาดแผลที่เกิดจากความร้อนพยายามลุกขึ้นมาแขนขาวห้อยตรงเตงมือซ้ายกุมที่หัวไหโล่ขาว ผมเฝ้าหอยุ่งเหยิงมีเลือดออกที่มุมปากยืนในสภาพที่ยื่นไม่เต็มที ตาจ้องมองมายังเด็กหนุ่มคนนั้นอย่างไม่เชื่อสายตาตัวเอง ว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับมัน แพ้ให้กับเด็กน้อยระดับราชันชั้นกลาง มันเอ่ยปากอย่างยากลำบากว่าพะพะพวกพวกเจ้าปากเป็นข้าใคร อาวุโสฟงหอวินอี้กล่าวเสียงสั่น หมดเวลาเจ้าแล้วบังอาจมาคิดร้ายพี่ชายข้ามีแต่ตายสถานเดียว เด็กหนุ่มกล่าว ก่อนหายไปตรงหน้ามันมันอ้าปากตาเบิกกว้างอย่างตกใจก่อนที่เสียง ฉับบอ ตุ๊บตุ๊บบอบอ จะดังขึ้นสองครั้งครั้งแรกคือการตัดครั้งสองคือของตกและของล้มลงอย่างแรง เด็กหนุ่มไม่สนใจเขาดูดแหวนมิติลอยขึ้นมาและรับไว้ก่อนจะหายไปที่รองหัวหน้าโจร ที่นอนระรวยอยู่พอเอามาถึงก็เกิดปราณกระบี่พุ่งไปตัดหัวมันทันที แล้วก็เก็บแหวนมิติ เอาแวเช่นกันก่อนจะหายตัวมาอยู่ข้างๆชายปริศนา พี่ใหญ่นี่ขอรับเด็กหนุ่มยื่นแหวนมิติให้ทั้งสองงวง อืมเจ้าทำดีมากเก็บแวเถอะถือเป็นรางวัลชายปริศนากล่าว เอาละพวกเจ้าเป็นเช่นไรบ้าง เย่เทียนหันกลับมากล่าวกับชายหอนูเอมอด้านหลัง ที่ตอนนี้ อ้าปากค้างตาโตยืนนิ่งไม่ขยับสักคน นี่ พวกเจ้าเป็นเช่นไรบ้าง เย่เทียนถามอีกครั้งพวกเขาถึงได้สติ สั่นหน้าแล้วตอบ ข้าพวกข้าไม่เป็นอะไรมากค่ะขอบคุณที่ช่วยเหลือขอรับ ชายหนุ่มกล่าว ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วนี่ยาฟื้นฟูรับไปซะ ว่าแล้วเย่เทียนก็ยื่นเม็ดยาให้สามเม็ด เมื่อพวกเขารับมาก็กินแล้วนั่งลงฟื้นฟูร่างกายทันที ผ่านไปหนึ่งเคอทั้งสามก็เสร็จสิ้นในการฟื้นฟู ก่อนลุกมาขอบคุณชายปริศนา ข้าขอบคุณท่านมากที่ช่วยเหลือครั้งนี้ ขอรับชายหนุ่มกล่าว อื้อไม่ต้องใส่ใจว่าแต่พวกเจ้าจะไปไหนนอหรือ ชายปริศนาถาม พวกข้ามาคุ้มกันสินค้าของกลุ่มพ่อค้าที่มาในครั้งเพราะเป็นสินค้าสำคัญ ไอ้ไต่ไม่รู้คืออะไรและทำไมต้องถูกปล้นโดยสำนักอัคคีโชติชัยวงศ์ชายหนุ่มกล่าว อืมชั่วมันเถอะว่าแต่พวกเจ้าจะไปที่ใดต่อ ชายปริศนากล่าวถาม เรากำลังจะเข้าไปเมืองหลวงนั่นแล้วพวกท่านจะไปที่ใดหรือ ชายหนุ่มถาม พวกเราก็ว่าจะไปเมืองหลวงเช่นกัน ชายปริศนากล่าว ถ้าเช่นนั้นก็เดินทางไปพร้อมกับพวกเราก็ได้ ชายหนุ่มกล่าว อืมก็ดี ชายปริศนากล่าว เออ จริงสิลืมแนะนำตัวไปข้าชื่อสัวเถาเฟยนี่ซือเหยาและนี่หยวนเชียงเรามาจาก สำนักกระบี่เพลิงสวรรค์นะ สัวเถาเฟยกล่าวพร้อมแนะนำศิษย์น้องเขา อ้อข้าเทียนเย่นี่น้องชายข้ามู่ไปนี่น้องสาวข้าเหไทยออิงนี่ท่านลุงของข้าม่อหลง หลงอู่หลงหลินและเสี่ยวไปพวกเราจะไปที่เมืองหลวงเหมือนกัน เย่เทียนกล่าว ดีถ้าเช่นนั้นก็ออกเดินทางพร้อมกันเลย สัวเถาเฟยกล่าวด้วยรอยยิ้ม แต่ข้าขอตัวไปกลางขบวนก่อนขอไปแจ้งเรื่องการเดินทางก่อน ว่าแล้วสัวเถาเฟยก็จากไปและไม่นานก็กลับมาและบอกให้เตรียมตัวเดินทางกันทันที หลังจากนั้นผ่านไปอีกเจ็ดวันของการเดินทางเข้าเมืองของเย่เทียนพวกเขาสนิทกันเร็วมากโดยเฉพาะเมยออิงกับซือเหยารู้สึกสนิทสนมกันเร็วมากไปไหนนอมาไหนอด้วยกันตลอดเย่เทียนเองก็คุยกับสัวเถาเฟยถูกคอเช่นกันแต่เขาก็ระวังตัวเสมอ จนเวลาผ่านไปและสุดท้ายพวกเขาก็เข้าสู่เมืองหลวงกันสักที อ่านตอนนี้แล้วถูกใจหรือเปล่า